รู้แล้วพอเรานั่งบนรถแล้วเขามาทางไหน
เรามาขอรถ
แล้วเราเปิด
ไอ้นั่นมันไม่พอใจ
เรา
มันเบรกมันเป็นขาใหญ่
เปิดแล้วต่อยเรา
เพราะต่อยผมที่ลงมาปุ๊บผมจับไอ้มีดไอ้ที่ว่า
ตรงนี้เลย
ที่ตอนเขามาขอความช่วยเหลือเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่า ลุงลุงไปส่งโรงพยาบาลผมหน่อยไปส่งโรงพยาบาลหน่อยผมโดนแทงมา แต่ผมก็รับเขาไป
แต่เขาว่าไงอีก
พอขึ้นรถ เขาบอกลุงช่วยเร็วหน่อยนะผมจุก
อ่า
ผมก็ถามว่าจะไปโรงพยาบาลไหนอ่ะไปวิภาวดีไหมใกล้ๆเขาบอกว่าไปโรงพยาบาล รัฐบาลดีกว่า
อ่า
ตอนแรกผมจะพาไปราชวิถีแต่ผมมุ่งหน้าไปทางนู้นแล้วไง
ครับ
ผมก็ไปภูมิพลดีกว่า
อ่า
พอไปผมก็ถามเขาว่าแล้วมีลูกมีเมียไหมเขาบอกลูกก็มีแต่เมียทิ้งไปแล้วลูกสาวอายุ14 ปี แล้วเขาก็บอกว่าจุกอะ
จุกนะ
แล้วผมก็ไปส่งที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้คุยอะไร
โรงพยาบาลไหนฮะ
โรงพยาบาลภูมิพล
ภูมิพล เป็นคนขับรถขายซาลาเปาใช่ไหม
ใช่ใช่ขับรถขายซาลาเปา